สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายคาดหัวนะครับ Nitecore HC เจ็ดสิบห้า UHE นะครับนะตัวนี้นะครับจะเป็นไฟฉายคาดหัว ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับนะสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลยเป็น Work Head Lamp นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับโฟกัสได้นะครับก็คือสามารถเลือกแสงได้ว่าจะเอาเป็นแสง spot นะครับนะสปอตไลท์พุ่งนะครับ floodlight แสงกว้างหรือว่าจะเป็นรวมกันนะครับนะตัวนี้ความสว่างสูงสุด สามพัน ลูเมนครับระยะแสง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้คือนะครับ จะใช้หลอด แอล อี ดี ตรงนี้นะครับแปดหลอดเป็นหลอด UHE นะครับ ค่าแสงเนี่ย สี่พันห้าร้อย เค นะครับทุกท่านแสงจะเป็นออกแนวแนวแบบแสง warm หน่อยนะครับนะแล้วก็ ตรงตัวเลนส์ตรงนี้นะครับมีความพิเศษนะครับนะแต่ละหลอดเนี่ยจะนะครับต่างกันตรงด้านข้างสองหลอดตรงนี้จะเป็นพุ่งนะครับนะเป็นพุ่งนะครับเนี่ยสี่หลอดตรงนี้เป็นพุ่งสี่หลอดตรงนี้จะเป็นกว้างนะครับแล้วก็เปิดผสมกันได้มีแสงแดงด้วยนะครับนะ แบตเตอรี่ข้างในเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับเวลาในการชาร์จก็ราวๆสักสองร้อยอ่า สองร้อยสิบ สองร้อยอ่าสองชั่วโมงครับโทษสองชั่วโมงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไฟฉายมาให้ดูนะครับนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับนะก็จะได้สายชาร์จนะครับสายคาดหัวตรงกลางนะครับโรลิงหนึ่งเส้นนะครับคู่มือกล่องนะครับนี่ครับชาร์จ ยู เอส บี ซี ตรงนี้ประมาณนะครับสองชั่วโมงสิบนาทีนะครับในการชาร์จเต็มนะครับแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่แบบมีวงจรป้องกันนะครับนะค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ นะตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับทุกท่านจะเป็นแบบนี้นะครับผมลองแล้วใส่แบตเตอรี่แบบธรรมดาไม่ได้นะครับมันยาวไม่ถึงนะครับนะฉะนั้นก็ต้องใช้แบตเตอรี่ของเขานะครับนะหรือแบตเตอรี่ของค่ายอื่นนะครับที่มีวงจรป้องกันมีความยาวมากพอนะครับนะโอเคนะครับ วงจรนะครับจะเป็นวงจรนะครับที่ขับกระแสคงที่นะครับมีประสิทธิภาพมากนะครับแล้วก็ โอเคการชาร์จ ยู เอส บี ซี เราพูดแล้วนะครับนะ มีสองปุ่มนะครับด้านบนในการควบคุมไฟฉายนะครับแล้วก็มีไฟบอกสถานะนะครับกดตรงนี้จะโชว์ไฟบอกสถานะนะครับเห็นไหมครับแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับนะประมาณนั้นนะครับการกันน้ำก็คือ ไอ พี หกสิบแปด นะครับการกันกระแทกอยู่ที่สองเมตรนะครับน้ำหนักรวมทุกอย่างเลยนะครับนะสายคาดสองร้อยเก้ากรัมนะครับนะ ตัวนี้นะครับมันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือระบบ ยู ไอ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับนะครับ เอช ซี หกสิบห้า UHE นะครับนะมันจะแตกต่างกันนะครับไม่มีความจำนะครับแล้วก็การใช้งานจะต่างกันอยู่นะครับนะ นะครับ body ค่อนข้างหนาเลยครับนะทุกท่าน นะครับสามารถที่จะถอดตัวไฟฉายออกจากแป้นได้นะครับนะเนี่ยครับถ้าเปรียบเทียบกับ เอช ซี หกสิบห้า UHE ทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตัวใหม่ทางขวามือเนี่ยใหญ่แล้วก็หนากว่านะครับนะประมาณนั้นนะครับการระบายความร้อนน่าจะดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะของเลนส์เนี่ยนะครับนะตัวที่ให้แสงเนี่ยนะครับนะมันก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับนะประมาณนั้นแสงตัวนี้จะออกกว้างนะครับตัวนี้จะออกพุ่งนะครับเนี่ยดูจากด้านบนนะครับนะเห็นไหมครับหนากว่าเยอะเลยนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับนะระบบ ยู ไอ ก็แตกต่างนะครับระบบ ยู ไอ ก็แตกต่างนะครับ โอเคนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสว่างกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีโหมดความสว่างเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่กล่องเลยครับนะ นี่ครับ เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นนะครับนะเห็นไหมครับทุกท่านมันจะมีแสงผสมนะครับก็คือพุ่งกับกว้างรวมกันแล้วก็แสง spot นะครับนะแสงฟลัดนะครับแล้วก็แสงผสมนะครับสามแบบนั่นแหละครับแล้วก็มีแสงแดงด้วยนะครับเรามาดู เทอร์โบก่อนนะครับเทอร์โบนี่จะเป็นแสงผสมนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับเปิดได้สี่ชั่วโมงสามสิบนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะ drop ลงมาอยู่นะครับ drop ลงมาสักประมาณสัก Medium ได้นะครับ High พันห้าร้อย ลูเมนเปิดได้ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ drop มาประมาณ Medium ครับนะ Medium นะครับ หกร้อย ลูเมนครับ สิบสอง ชั่วโมง Medium drop ไหม drop นะครับนิดหนึ่งนะครับนะส่วน Low ก็ประมาณ สองร้อย ลูเมนครับ เปิดได้ สามสิบสอง ชั่วโมงนะครับนะ Ultra Low สี่สิบ ลูเมนเปิดได้ แปดสิบสี่ ชั่วโมงนะครับแสง spot แสง flood แสงผสมเนี่ยจะสามารถใช้ได้ในโหมด Low Medium High นะครับ แต่ถ้าเรากดเทอร์โบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดเป็นเป็นแสงผสมเลยทันทีนะครับ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเทอร์โบจะไม่สามารถปรับเป็นแสงพุ่งแสงกว้างได้ ได้เฉพาะผสมรวมกันหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่ครับในคู่มือเขาจะมี runtime graph นะครับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ runtime ค่อนข้างดีนะครับทุกท่านแสงค่อนข้างคงที่ดีนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ สามพันลูเมนเนี่ยก็เปิดมันก็ค่อยๆ ลดระดับมาครับนะทุกกราฟเลยเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับนะมันก็จะลดระดับลงมาอย่างเช่น สามพัน ลูเมนเนี่ยก็จะค้างอยู่สักประมาณเกิน หกร้อย ลูเมนอยู่นะครับนะ พันห้าร้อย ลูเมนเนี่ยนะครับก็จะลงมาสักประมาณสัก ห้าร้อย หกร้อย นะครับส่วน medium นะครับหกร้อย ลูเมนเนี่ยก็จะลงมาสักประมาณ สามร้อย ได้นะครับนะโหมด low สองร้อย ลูเมนค่อนข้างคงที่มากครับลากยาวเลยนะครับนะสว่างมากพอนะครับนะในการใช้งานในป่าอะไรพวกนี้ได้นะครับดีมากนะครับมีแสงแดงด้วยนะครับนะแดง high แดง low นะครับ high สามสิบ ลูเมนเปิดได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ low ห้า ลูเมนเปิดได้ เจ็ดสิบสาม ชั่วโมง แล้วก็มีกระพริบช้านะครับนะสามสิบ ลูเมนด้วยนะครับนะในส่วนของแสงแดงนะครับนะ แสงขาวมี เอส โอ เอส Beacon ด้วยนะครับนะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นไฟฉายที่น่าใช้งานมากๆครับนะแต่ถ้าข้อเสียก็คือเรื่องของน้ำหนักมันหนักอยู่นะครับนะแล้วก็ในส่วนของเอ่อ ในส่วนของระบบ ยู ไอ นะครับนะเดี๋ยวจะได้ดูกันในส่วนของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันครับทุกท่านโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับ ก็จะมี สอง ปุ่มนะครับทุกท่าน สอง ปุ่มนะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดตัวหลักเลยนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเลือกกลุ่มโหมดนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะครับปุ่มเล็กเนี่ยนะครับเลือกกลุ่มโหมด มันจะโชว์สถานะของแบตเตอรี่นะครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ในการเปิดนะครับตัวนี้จะไม่เหมือนกับ เอช ซี หกสิบห้า UHE นะครับตัวนี้กด หนึ่ง ครั้งมันเปิดเลยนะครับนะเดี๋ยวดูนะครับปุ๊บกดกดทันทีปุ๊บมันก็จะเปิดเลยนะครับ เปิดเป็นโหมด low นะครับไม่มีความจำนะครับนะ กด หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเรากด หนึ่ง ครั้งเนี่ยนะครับหลังจาก สาม วินาทีแล้วเนี่ยมันจะปิดนะครับนะเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่วนนะครับ ถ้าอยากจะเลือกแสงนะครับ ต้องรีบกดภายใน สาม วินาทีนะครับนะ low นะครับ medium นะครับ high นะครับ low medium high นะครับ double click นะครับ เทอร์โบนะครับ ถ้าเราเข้าเทอร์โบปุ๊บเนี่ยแล้วเราอยากจะออกนะครับ ปุ่มเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ปรับโหมดเนี่ยพาเราออกได้นะครับ มันก็จะกลับสู่ โหมดล่าสุดนะครับที่เราใช้นะครับก็คือ low นะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะกลับสู่โหมดล่าสุดนะครับ นี่คือระบบของการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับนะประมาณนั้นนะครับ แล้วทีนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ปรับเปลี่ยนแสงให้ดูนะครับอ่าปรับแสงมาประมาณขนาดนี้นะครับนะ ในปุ่มเล็กเนี่ยนะครับเจ้าปุ่มเล็กเนี่ยนี่คือปุ่มที่ปรับเปลี่ยนนะครับลักษณะของแสงได้นะครับนะ เดี๋ยวกดดูนะครับปุ๊บนะครับเมื่อกี้เป็นแสงผสมนี่แสงกว้างนะครับ นี่แสง spot เห็นไหมครับมีแสงสามแบบนะครับ แสงผสมนะครับ แสงกว้างนะครับแล้วก็แสงสปอตไลท์นะครับมีแสงสามแบบกดแช่ได้นะครับทุกท่าน มันเป็น stepless ได้นะครับ นะครับตอนนี้น่าจะมากว้างหรือเปล่าไม่แน่ใจกดไปอีก เป็น spot นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับมันจะสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาประมาณขนาดไหนก็ได้นะครับนะตามใจชอบนะครับนะ โอเคนะครับทำนองนั้นนะครับนะ ก็เป็นความแปลกใหม่ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในส่วนของนะครับ เดี๋ยว ถ้าจากสถานะปิดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มปุ่มหลัก สอง ครั้งจะเป็นการเปิด Ultra Low นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ Ultra Low นะครับ อพอเรากดแช่ตรงนี้นะครับ มันคือการปรับเปลี่ยนแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะกดแช่ให้ดูนะครับปุ๊บเห็นไหมครับทุกท่าน หลอดเขาจะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง อ๋อ ultra low ไม่สามารถที่จะเหมือนจะไม่สามารถที่จะเลือกลักษณะแสงได้นะครับนะ ใช่ครับมันเลือกไม่ได้นะครับ จริงๆต้องไปสัก low คือที่ผมจะเลือก ultra low เนี่ยเพราะว่าแสงมันจะได้ไม่แรงเกินไปย้อนเข้ากล้องนะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปสัก low ก็ได้ครับนี่ครับตอนนี้แสงมันติดทุกหลอดนะครับนะเป็น mix นะครับนะ อันนี้เห็นไหมครับมันจะติดแค่หลอดกลางนะครับนะเป็นแสงฟลัดนะครับ แล้วตรงนี้ก็นะครับแสงสปอตไลท์นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับทำนองนั้นนะครับนะ โอเคนะครับถ้าเรากดแช่ปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะค่อยๆติดขึ้นมา เป็นแต่ละประเภทนี่เป็นฟลัดแล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็น spot นะครับ อาจะเอาผสมกันยังไงก็ได้นะครับนะทำนองนั้นนะครับ โอเคนะครับ อ่าถ้า เราไม่ได้ทำอะไรภายในสามวิกดก็ปิดนะครับนะในส่วนของแสงแดงนะครับ ปุ่มเล็กเลยครับตรงนี้นะครับ ปุ๊บกดแช่นะครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะจะปรับโหมดนะครับ ก็ ที่ปุ่มใหญ่นะครับปุ๊บอ่านะครับอ๋อต้องกดภายในสามวิครับนี่แหละสิ่งที่น่ารำคาญนะครับปุ๊บ low ปุ๊บ high นะครับ ประมาณนั้น low high นะครับ low high โอเคนะครับ อ่าถ้าเราไม่ทำอะไรภายในสามวิกดไปอีกดับครับเห็นไหมครับนะ แล้วก็ที่ปุ่มเล็กนะครับ กดตรงนี้สองครั้งนะครับนะ เราก็จะได้นะครับ เอส โอ เอส นะครับ กดไปต่อ อ่าเห็นไหมครับ ผมกดไม่ทันมันดับเลยนะครับ นะครับปุ๊บอ่าต่อไปนะครับ beacon ต่อไปแดงกระพริบนะครับเนี่ยมันจะมี สาม แบบนะครับนะโอเคนะครับ อ่าทำนองนั้นนะครับเนี่ยสิ่งที่น่ารำคาญของมันก็คือว่าอ่าถ้าเราไม่ทำอะไรภายใน สาม วิแล้วมากดต่อเนี่ยคือดับนะครับล็อกไฟฉายก็ สอง ปุ่มตรงนี้ครับพร้อมกันปุ๊บ นะครับ อ่าล็อกแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับนะล็อกแล้ว ปลดล็อกก็เหมือนเดิมครับ สไตล์ Nitecore นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับนะทำนองนั้นนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บนะการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โดยรวมเป็นไฟฉายคาดหัวที่ดีครับแต่ว่าถ้าพูดตรงๆคือระบบ ยู ไอ มันผมว่าน่ารำคาญอย่างหนึ่งที่ว่ามันจะดับตัวเองถ้าเกิดเราไม่กดอะไรนะครับหลังจากที่มันเปิดไปแล้วสามวินาทีนะครับนะถ้าตรงนี้แก้ไขได้นะครับเป็นคล้ายๆระบบเก่าแล้วก็ในส่วนของ เพิ่มให้มีความจำผมว่ามันจะดีมากๆเลยนะครับนะทำนองนั้น โอเคนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับสนามบาสนะครับกับไฟฉายคาดหัวตัวใหม่ของ Nitecore นะครับ เอช ซี เจ็ดสิบห้า UHE นะครับตัวนี้ก็ตอนนี้เป็นโหมด low นะครับนะโหมด low แสงตัวนี้เขาจะ สี่พันห้าร้อย เค นะครับตัวนี้เป็นโหมด low นะครับเวลาเปิดเนี่ยก็จะเป็นแสงแบบ Mix Light นะครับก็คือผสมกันระหว่างนะครับแสงพุ่งกับแสงกว้างนะครับก็ อยู่ที่สนามบาสนะครับมองเห็นโกบาสได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับชัดมากนะครับตัวนี้ก็ความสว่างนะครับ เดินป่าได้อยู่นะครับนะไม่ได้มืดจนเกินไปนะครับวันนี้ฝนตกครับเปียกมากทุกอย่างดูมืดกว่าปกตินะครับนะก็นะครับเห็นโกบาสอยู่นะครับนะแสงลักษณะเป็นพุ่งแล้วก็กว้างนะครับโทนแสง สี่พันห้าร้อย เค นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป medium กันนะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวไปดู medium กันนะครับเวลากดเนี่ยนะครับมันก็จะปิดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับนะคือถ้าเราไม่ทำอะไรภายในสามวินาทีเนี่ยนะครับกดกดปรับแสงเนี่ยมันจะปิดก่อนแล้วค่อยเปิดนะครับ medium เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับนะมองเห็นดีมากครับนะเห็นโกบาร์ชัดเจนนะครับแล้วก็ไปดูที่ตัวบ้านกันครับทุกท่านเห็นไหมครับ ลักษณะการเปิดพื้นที่ของเขานะครับนะเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับได้พุ่งได้กว้างนะครับแสงสวยมากนะครับ ฝนตกน้ำท่วมแถวนี้เลยนะครับนะ ทำรีวิวเริ่มลำบากเลย นะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็ดูมืดมิดกว่าปกตินะครับนะจริงๆมันสว่างกว่านี้ถ้ามันไม่ไม่ไม่เปียกนะครับนะความเปียกมันดูดซับแสงนะครับไปดู high ครับ ปิดนะครับ low medium นะครับแล้วก็ high ครับเห็นไหมครับทุกท่านโอ้โห High นี้แบบสุดโหดเลยครับนะโหดมากนะครับ แสงสวยมากครับนะ ดูครับลักษณะการกินพื้นที่นะครับนะ นะครับ กินพื้นที่ได้ดีมากนะครับนะ มองเห็นสนามบาสทั้งหมดชัดเจนนะครับนะ ฝั่งนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มันเปียกๆนะครับค่อนข้างเปียกนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูแสง High นะครับอ่า flood light นะครับนะ High flood นะครับเดี๋ยวผมจะปรับแสงให้ดูนะครับนะ ตัวนี้เป็นผสมกันนะครับ พุ่งกับกว้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแสง flood นะครับอ่า High flood นะครับ สังเกตดูนะครับนี่ครับอ่าตอนนี้เป็นแสง flood แล้วนะครับ อ่าความพุ่งเขาก็จะลดลงแต่ว่ารัศมีความกว้างเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวไป High Spot ครับทุกท่านไปดู High Spot นะครับแสงพุ่งนี่ครับ แสงพุ่งเขาเนี่ยจริง ๆ มันก็ ก็พุ่งนะครับความเข้มตรงกลางมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีspill แสงนะครับค่อนข้างดีอยู่นะครับนะ ที่ช่วยให้เรานะครับเห็นด้านข้างได้ดีนะครับนะ ตัวนี้ก็ตรงกลางมันก็จะมีการโฟกัสนะครับเข้มขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวพาไปดูเทอร์โบนะครับคราวนี้ อ่านี่ครับทุกท่านแรงมากๆเลยครับเทอร์โบนะครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับ แสงนี่แบบทั้งสนามบาสนะครับ ลองคิดดูแล้วกันนะครับ มันกินพื้นที่สนามบาสได้ และกว้างกว่าสนามบาสอีกนะครับ ความพุ่งก็พุ่งออกไปได้อีกนะครับนะ ความพุ่งเนี่ย ระยะสูงสุดเนี่ยร้อยเก้าสิบสอง เมตรนะครับ แต่จริงๆ ใช้จริงก็ราวๆสักร้อยเมตรก็กำลังดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ การปิดการกินพื้นที่เนี่ยนะครับทำได้ดีมากนะครับ เทอร์โบตัวนี้จะค่อยๆ drop ลงนะครับ ทุกท่านไม่ใช่เป็นแบบ สามสิบ วินาทีแล้วตัดเลยไม่ใช่นะครับ เขาจะค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ความสว่างคงที่ของเขาเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะอยู่ราวๆสัก medium หรือต่ำกว่า medium หน่อยนะครับ ถ้าดูจาก runtime graph นะครับนะ เนี่ยนะครับแสงค่อนข้าง ดีมากนะครับ ดีมากนะ สวยมากครับนะ สี่พันห้าร้อย เค นะครับ เป็นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่ Nitecore ทำคาดหัวแสง warm ออกมานะครับนะ นี่ก็นะครับ ยังสว่างอยู่เลยนะครับนะตอนนี้ นะครับเห็นไหมครับ เปิดมาก็พอสมควรแล้วมันไม่ใช่ สามสิบ วินาทีครับ มันค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆนะครับ body มันใหญ่นะครับ แล้วก็การระบายความร้อนก็เลยทำได้ดีนะครับ นะ เนี่ยครับอ่าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะมีการ drop ลงมาบ้างแล้วนะครับนะ ค่อยๆช้าๆนะครับ มันจะช้าๆเห็นไหมครับทุกท่าน ตอนนี้เริ่ม drop แล้วนะครับ เริ่ม drop แล้วเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับนะ ประมาณนี้ แต่ใช้งานจริงเนี่ยแค่นี้ก็เหลือๆครับ medium นะครับ นะ แสงกำลังดี เดี๋ยวผมจะกดปุ่มหนึ่งครั้งกลับนะครับ มันจะกลับไปที่แสง High นะครับนะ แบบ spot นะครับนะ นี่ครับตอนนี้กลับมาที่ High แบบ spot แล้วนะครับนะ High แบบ spot คือกดหนึ่งครั้งมันก็กลับได้นะครับนะ ต่อไปจะกดอีกหนึ่งครั้งนะครับนะก็จะเปลี่ยนแสงเป็น High Mix ครับตอนนี้นะครับ เป็นแสงแบบผสมนะครับนะเป็นแสงแบบผสม ตอนนี้ก็นะครับ ก็ประมาณนี้ครับโหมด High นะครับนะ แสงกำลังดีเลยนะครับนะ สวยเลยนะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีนะครับนะเป็นไฟฉายคาดหัวที่น่าเล่นมากแต่ก็มีจุดที่ควรจะต้องปรับปรุงนะครับนะนี่ครับมัน drop แล้วเห็นไหมครับนะประมาณนี้นะครับนะ ก็ควบคุมความร้อนนะครับ จะปรับปรุงอะไรก็คือในส่วนของ ยู ไอ นะครับระบบ ยู ไอ ก็คือน่าจะมีความจำแล้วก็ไม่ควรที่จะเวลากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากสามวินาทีเนี่ยแล้วดับอันนี้มันจะน่ารำคาญไปหน่อยนะครับนะถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้จะดีมากๆนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักครับตัวนี้ก็จะมีความหนักหน่อยนะครับรวมสายรวมอะไรสองร้อยเก้ากรัมนะครับ โอเคนะครับทุกท่านวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ